เพราะว่าเราให้สินบนเจ้าพนักงานครับผิดเลยครับเข้ามูลฐานหนึ่งในแปดมูลฐานความผิดตามเรื่องป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับแต่ยังไม่มีใครโดนในเรื่องนี้อาจจะมีโดนเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ถ้ายังฝืนทำอยู่และไม่เลิกและเป็นผู้กว้างขวางด้วยครับ
ซึ่ง ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เรียกว่าชุดเฉพาะกิจของท่านผู้การตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ต่อเนื่องครับและผมต้องมีผลการปฏิบัติงานเป็นรายวันทั้งห้าชุดผมต้องรายงานผมเป็นรายวันว่า
อืม ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นทำอะไรกันบ้างอยู่ที่ไหน
อืม
ครับแล้วก็ทุกคนต้องมีผลงานแล้วก็ผลงานทุกคนเป็นที่น่าพอใจครับแล้วก็ขอยืนยันนะครับว่าชุดเคลื่อนที่เร็วของผมทุกชุดนั้นใส
ค่ะ
เขาเรียกว่าตำรวจทางหลวงอามขาวนะครับ
ค่ะคัดเลือกมาอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ก็คือ ครับคัดเลือกอย่างดี
อืม
ให้ผลประโยชน์ยังไงก็ไม่รับแล้วก็ผู้มีอิทธิพลกว้างขวางยังไงมาข่มขู่ยังไงก็ไม่ยอมครับเพราะนั้นเป็นชุดที่เด็ดขาดที่ทำให้นโยบายของท่านพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะนั้นบรรลุผลโดยเร็วภายในเดือนตุลาคมนะครับผมถือว่าวันที่
อืม
สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานั้น
ค่ะ
เป็นวันตำรวจก็จริงแต่ตำรวจทางหลวงได้ให้ของขวัญพี่น้องประชาชนก็คือไม่มีส่วยบนทางหลวงไม่มีรถสติ๊กเกอร์บนทางหลวงนะครับแล้วก็ในวันที่ห้าธันวาคมผมประกาศตำรวจทางหลวงเป็นตำรวจทางหลวงใสสะอาดครับ
อืมค่ะก็ต้องติดตามด้วยเหมือนกันแล้วเราจะร่วมประเมินไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้การแล้วทีนี้ชุดเฉพาะกิจที่ลงไปในพื้นที่เนี่ยสมมติว่าไปติดตามดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงด้วยกันเองแล้วเนี่ยสำหรับรถบรรทุกที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยสมมติเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันบรรทุกเกินหรือเปล่าวิธีการมีไหมคะ
ขอเรียนพี่น้องประชาชนครับ ตำรวจเนี่ยมีอาชีพเป็นตำรวจ
อืม
รถบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยอย่าว่าตำรวจเลยคนขับรถบรรทุกด้วยกันก็รู้
อืม
เวลาขับรถตามกันหรือแซงกันเนี่ยคันหน้าเกินไม่เกินเนี่ยรู้ดังนั้นตำรวจของผมคนไหนจะบอกว่าไม่รู้ว่ารถที่วิ่งผ่านนั้นน้ำหนักเกินเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
สังเกตได้หลายอย่างครับ ไม่อยากบอกตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวิทยา
ค่ะบอกไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปปรับเปลี่ยนอีกใช่ไหมคะ
เป็นวิทยาการอย่างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนยังไงก็ไม่ได้ครับยังไงก็ก็วิ่งขึ้นเนินเนี่ยโหชัดเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าฟังแค่ฟังเสียงรถก็รู้แล้วน้ำหนักเกินหรือไม่เกินเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันดูด้วยกันแล้วกันนะครับรถคันไหนที่วิ่งอืดๆนะครับล้อยางบดถนนดังมาแต่ไกลเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็ก็แสดงว่าน้ำหนักเกินแล้วก็ดู
อืม
ยางนะครับแบนมากขนาดไหนที่ดูได้หลายอย่างครับการออกตัวเนี่ยจะเห็นหมดนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ในส่วนนี้นี่ก็ขอเรียนนะครับว่าพี่น้องประชาชนช่วยกันดูด้วยว่าตรงไหนเห็นยังมีรถบรรทุกหนักเกินวิ่งอยู่เพราะจะทำให้ถนนของพี่น้องประชาชนหน้าบ้านพี่น้องประชาชนนั้นนั่นแหละครับเสียหายและเมื่อหน้าบ้านพี่น้องประชาชนที่เป็นถนนนั้นเสียหายพี่น้องประชาชนจะรับผลกระทบเองฝุ่นที่รถถนนเสียก็จะเข้าบ้านรถก็จะวิ่งคืนคันคืนคันทั้งคืนเพราะว่าถนนมันเสียและที่สำคัญรถอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายและพี่น้องประชาชนจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกเพราะทางมันเสีย
อืมใช่ค่ะ อืม
นั่นนะครับเลยให้พี่น้องประชาชนนั้นช่วยกันดูแลครับเพราะถือว่าพี่น้องประชาชนคือเจ้าของทางหลวงที่แท้จริงและเป็นตำรวจทางหลวงตัวจริงและเป็นตลอดชีพไม่มีเกษียณและเป็นตำรวจทางหลวงที่ติดบ่าติดดาวในใจครับไม่ได้ติดบนบ่าเหมือนผม
อ่า
ผมจึงถือว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคือตำรวจทางหลวงของผมนั่นแหละครับมีเห็นใครทำไม่ถูกต้องช่วยแจ้งเบาะแสมาที่หนึ่งหนึ่งเก้าสามครับหรือโทรที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หกพันนะครับเบอร์โทรผู้การทางหลวงโดยตรง
ค่ะ
ผมพร้อมที่จะไปจัดการในส่วนที่ตำรวจท่านอื่นจัดการแล้วไม่ได้ผล
อืม
หรือถ้าท่านไม่วางใจตำรวจคนไหนก็ขอให้ไว้วางใจผมสักคนหนึ่งนะครับผมยืนหยัดมุ่งมั่นจะทำเพื่อประเทศชาติและก็แผ่นดินโดยแท้และก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนโดยแท้ครับ
ค่ะท่านผู้การคะเรื่องของรถบรรทุกที่มีการบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยเราได้มีการกำหนดไหมคะประเภทของรถว่าชนิดนี้จะต้องบรรทุกได้ไม่เกินเท่าไหร่ตรงนี้แล้วก็วิธีการสังเกตเพราะประชาชนจะได้ทราบได้ด้วย
ครับ ก็รถบรรทุกสิบล้อตอนนี้ก็ให้ยี่สิบห้าตันครับ
ค่ะ
ก็บรรทุกได้ตามกฎหมายนั้นยี่สิบห้าตันแต่ถ้าเป็นสิบแปดล้อก็เพิ่มขึ้นไปนะครับว่าจะมีกี่เพลานะครับรถพ่วงรถเทรลเลอร์ก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่โดยทั่วไปเขาจะมีเขียนน้ำหนักไว้ที่ข้างรถว่าบรรทุกได้กี่ตันเพราะว่าถ้าบอกฟิกลงไปเนี่ยบางทีรถพ่วงเนี่ยนะครับก็มีข้างหลังสามเพลามีสองเพลาซึ่งน้ำหนักก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มีได้ตั้งแต่สี่สิบกว่าตันนะครับไปจนถึงห้าสิบกว่าตันตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณเพลาและปริมาณยางที่ใส่
ค่ะ
นะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันดูก็แล้วกันนะครับแต่ที่ดูง่ายๆก็คือยี่สิบห้าตันนี่คือสิบล้อนะครับซึ่งซึ่งอาจจะมีการละเมิดกันมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งรถขนวัสดุก่อสร้างรถขนดินนะครับรถขนทรายบ่อดินนะครับจะสังเกตง่ายๆครับส่วนไหนที่รถน้ำหนักเกินวิ่งเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นถนนพังแล้วก็พังเข้าไปสู่ในแหล่งนั้นแหละครับเช่นบ่อดินนั้นบรรทุกน้ำหนักเกินหรือบ่อทรายไหนบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับหรือโรงโม่ไหนบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยท่านรอแกะรอยถนนที่เสียมันจะเลี้ยวเข้าโรงงานนั้นพอดีนะเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยตำรวจทางหลวงเราผมสั่งเป็นนโยบายนะครับว่าถนนตรงไหนเสียเนี่ยให้แกะรอยตามไปที่ว่าเข้าไปอยู่ตรงไหนแล้วก็คุมตรงนั้นให้ดีอย่าให้มีเกิดขึ้นอีกครับ
อืม ค่ะ อืม อืมแล้วสำหรับรถรถบรรทุกที่เขามีการดัดแปลงด้วยล่ะคะดัดแปลงเพื่อที่จะให้สามารถบรรทุกได้มากขึ้นตรงนี้ถือว่าผิดด้วยแล้วก็มีการตรวจสอบกันยังไงคะ
ครับ ครับก็เราตรวจสอบน้ำหนักลงเพลาอยู่แล้วครับ
อืม
จะบรรทุกยังไงก็ตามถ้าน้ำหนักลงเพลาเกินก็ผิดกฎหมายทั้งนั้นครับและขณะนี้ผมมั่นใจว่าไม่มีใครกล้าที่จะบรรทุกน้ำหนักเกิน
ค่ะ
อาจจะมีคนแอบกล้าอยู่เฉพาะผู้ที่กว้างขวางแต่ก็ขอเรียนนะครับว่า ขณะนี้ผมมั่นใจว่าผู้ที่กว้างขวางเองก็ไม่กล้าเพราะผมก็จับผู้ที่กว้างขวางไปคิดว่าหลายสิบคนแล้วนะครับเรียกว่าเป็นผู้ที่อาจจะตำรวจ แค่ได้ยินชื่อก็เกรงแล้วนะครับแต่ผมขอเรียนนะครับว่า ยิ่งเป็นผู้กว้างขวางมากผมจะต้องไปดำดำเนินการด้วยตนเองและด้วยความเด็ดขาดนะครับแต่ผมผมพอพอผมลงไปแต่ละรายแล้วก็ไม่เห็นมีใครถึงแม้จะเป็นผู้กว้างขวางยังไงก็ไม่มีใครกล้าขัดขืนเพราะผมทำตรงไปตรงมาผมไม่ได้แกล้งใครผมทำเพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดิน
ค่ะ อืม ค่ะ
บางท่านเนี่ยบอกว่าขอรถวิ่งน้ำหนักเกินเขาวิ่งน้ำหนักเกินเนี่ยระยะทาง สี่สิบห้าสิบ กิโลเมตรหรือหนึ่งร้อยกิโลเมตรถนนหนึ่งร้อยกิโลเมตรที่เสียกับผลที่เขาได้มาจากการทุกน้ำหนักเกินมันต่างกันหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือเกินมันต่างกันเพียงแค่ไม่ถึง
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า
ค่ะ
อาจต้องใช้งบประมาณในการพันล้านในการซ่อมแต่เขาอาจจะได้กำไรมาเพียงแค่ล้านบาทไม่คุ้มกันเลยครับเพราะฉะนั้นเราจะยอมไม่ได้ที่ทำให้คนบางคนนั้นเอาเปรียบ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ทำลายประเทศชาติด้วยการบรรทุกน้ำหนักเกินและทำให้ถนนเสียหายครับ
อืมแล้วก็ภาษีของประชาชนนั่นแหละไปซ่อมถนนเองอีกด้วยเหมือนกันนะคะไม่คุ้มค่าเลยเพราะฉะนั้นประชาชนนะคะถ้าเกิดเห็นก็แจ้งเบาะแสให้ท่านผู้การได้นะคะหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะคะหมายเลขของสายด่วนของทางหลวงหรือว่าศูนย์
ครับ ครับ ครับ
สอง สาม ห้า สี่ หกพันนะคะเป็นอีกหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมสามารถจะแจ้งเบาะแสไปยังท่านผู้การได้ด้วยท่านเองจะลงพื้นที่ทันทีนะคะพื้นที่ไหนที่บอกว่ามีกลุ่มผู้อิทธิพลดูเหมือนว่าจะเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจมากที่สุดที่ท่านผู้การเองจะลงไป
ครับ ครับ
ด้วย
ถึงแม้จะเป็นภาคใต้ผมก็ลงนะครับแล้วก็ผมขอเรียนนะครับว่าผมเนี่ยนอนรอพักรออยู่ที่ทำงานผมไม่ได้กลับไปนอนที่บ้านนะครับ รอที่ว่าชุดเคลื่อนที่เร็วผมหรือตำรวจในพื้นที่ของผมคนไหนเนี่ยไปจับแล้วมีปัญหาผมพร้อมที่จะออกไปช่วยลูกน้องผมตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
ครับเหมือนที่ไปจับ สวยสติ๊กเกอร์อ่าเรียกว่ารถติดสติ๊กเกอร์อย่าเรียกว่าสวยเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายให้ทางหลวงนะครับแต่เขาติดสติ๊กเกอร์แต่เขาจะรู้กันในกลุ่มคนอื่นเนี่ยนะครับเราก็ไปจับในคืนนั้นเมื่อลูกน้องไปจับแล้วมีปัญหาผมลงไปทันทีครับดังนั้นทีมของผมเนี่ยตำรวจทางหลวงทุกคนขณะนี้ สองพัน คนมีความมั่นใจในการทำงานและมีความอบอุ่นว่าเจอปัญหาที่ไหนผู้การลงไปแก้ทันทีและตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะก็หน่วยเคลื่อนที่เร็วตัวจริงก็คือผู้การได้เหมือนกันนะ
ครับ
ลงด้วยพื้นที่ด้วยเหมือนกันวิธีการที่พูดถึงนโยบายหรือมาตรการที่เราออกมาแล้วเนี่ยหลังจากที่มีการดำเนินการกันไปนอกจากตำรวจเองจะเอาจริงเอาจังแล้วด้วยไม่มีสวยเรื่องสวยแล้วผู้ประกอบการต่างๆหรือว่าผู้ขับรถบรรทุกเองเขาให้ความร่วมมือว่าตอบรับกันมากขึ้นไหมคะ
นะเป็นคำถามที่ดีมากครับผมเนี่ยมีเรียกพันธมิตร
ค่ะ
คือเมื่อเราเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ยพันธมิตรจะมาเองพันธมิตรของผมก็คือเจ้าของรถบรรทุกด้วยกันนั่นแหละที่เขาเป็นแบบตามกฎหมายสมาคมรถบรรทุกสมาคมผู้ประกอบการถ้าเหล่านี้มาเป็นแนวร่วมผมแล้วก็มาเป็นผู้ให้เบาะแส
อืม ค่ะ
บางคนที่พาผมไปจับเลยผมไม่ทำงานเบาลงพี่น้องประชาชนก็มาช่วยกันอีกทางหนึ่งประชาชนสองข้างทางที่รถทำให้ถนนพังก็โทรมา เดี๋ยวนี้คนที่โทรมามีความรู้เยอะนะฮะโทรมาแล้วบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ
อืม
แล้วไปคอยดูด้วยว่าในขณะนี้รถบ่อดินนี้กำลังจะออกเวลานี้นี่ออกไปแล้วสิบคันนะขณะนี้อยู่ถึงตรงไหนบอกเรียบร้อยเลย ประชาชนเนี่ยช่วยกันได้เยอะทำให้ผมได้ทำงานง่ายไม่ต้องส่งคนไปคอยซุ่มมีหน้าที่ไปเผชิญเหตุตามที่พี่น้องประชาชนแจ้งมาและขอเรียนนะครับผมไปจับผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะฮะ
อืม
เวลาถึงเวลาจริงๆเนี่ยเขาไม่กล้ามาเจอหน้าผมแล้วครับ
ค่ะ
ผมมีมีผมไม่จับเนี่ยครับเพราะผมผมจับเสร็จเนี่ยเขาจะมาเขาจะคิดว่าเหมือนตำรวจคนอื่นที่แรกเขาไม่รู้ผู้การมาโอ้ขับรถแบบมาจอดแบบเชาแบบรุนแรงเลยครับพอจอดเสร็จกล้าเดินมาจากรถพอเห็นผู้การยืนก็หันหลังกลับขึ้นรถกลับต่อไปเลยไม่กล้าลงแล้วก็มีรายหนึ่งที่จับล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้นะครับเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
จับเสร็จเขาก็โทรหาที่ลูกน้องที่ผมกำลังจับอยู่ครับลูกน้องก็คุยผมก็แฮนด์ฟรีฟังเขาบอกว่านี่จะเข้ามาช่วยแล้วเจอผู้การทางหลวงอยู่ด้วยเดี๋ยวเลยออกไปก่อนนะ <laughs> ครับอันนี้ก็แสดงว่ายังเกรงอยู่ก็ใช้ได้นะครับแต่เพราะถ้ามาเจอกันก็อาจจะถูก แจ้งข้อหาเลยก็เป็นได้ถ้าถ้ามีพยานหลักฐานยืนยันนะครับแต่ก็ในส่วนนี้ก็ถือว่าขอความร่วมมือเถอะครับ